สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาพบกับผมเนาะครับกับ ช่องบ่าวสกลคนเมืองวาริชนะครับ มื้อนี้นะครับก็ สิพามาเบิ่งงัวนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านเหล่า ตำบลวาริชภูมิอำเภอ วาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับสิพามาเบิ่งงัวเพิ่นว่าเพิ่นสิขายงัวเนาะครับเนาะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งงัวกันเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเลี้ยงงัวอยากมีงัวไปเลี้ยงนะครับเนาะ มาเบิ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับที่ ผมถ่ายให้เบิ่งนะครับผม เฮาก็มาสัมภาษณ์เพิ่นกันเลยเนาะครับ ว่า งัวพันธุ์อิหยังเพิ่นขาย ในราคาเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม อยากทราบว่า งัวตัวนี้พันธุ์อิหยังนะครับ
ลูกผสมบราห์มันครับ
ลูกผสม บราห์มันนะครับผม อันนี้ ขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับห้องราคาห้องเท่าไหร่ครับ
50ครับ
ราคาห้องอยู่ที่50นะครับก็คือ50,000 บาทนะครับกสิพามาเบิ่งกันเลยนะครับเบิ่งขาครับผม เบิ่งขาเบิ่งโครงสร้างนะครับผมโครงสร้างง่ายดีเลยครับ เบิ่งขา ครับผม แล้วก็เบิ่งหางนะครับเนาะ หางยาว ยาวดีเป็นผู้นะครับเบิ่งหางเบิ่งลักษณะ ตัวนะครับผม ตัวถือว่าช่วง กว้างแล้วก็โครงสร้างง่ายดีนะครับ สูงอยู่ได้ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งทั้งหน้าตาครับ เบิ่งทั้งหน้าตาทั้งหน้านะครับเนาะ ข้างหน้าเห็นชัดๆเบิ่งขาครับขาก็เหยียดตรงดีเนาะครับเนาะ ขาครับผม ขานะครับเดี๋ยวให้เพิ่นย่างให้เบิ่งนะครับลักษณะย่าง ครับผม ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับ ครับ ผม เดี๋ยว ผมถ่ายให้เบิ่งชัดๆเนาะครับ นี่นะครับผมราคาห้องอยู่ที่50,000 บาทครับผม
ผสม
ใครสนใจก็ ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพิ่นบอกเบอร์โทรอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งพ่อพันธุ์กันเลยนะครับที่เพิ่นผสมนะครับ เพิ่นเอามาให้เบิ่งอยู่ครับ นี่นะครับพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์นะครับผม
SR008 ณเดชน์ ของ ก้ามปูฟาร์มครับ
ของก้ามปูฟาร์มครับผม มาเบิ่งข้างหลังกันเลยนะครับ เดี๋ยวถือ ของอย่างนะครับผมก้ามปูฟาร์ม ครับผม SR 008นะครับผมผสมเมื่อวันที่อะไรครับ
วันที่ 17 เดือน 7
17 เดือน 7 ปี 63นะครับผมกำหนดคลอด วันที่อะไรครับ
27 เดือน 4
27 เดือน 4 ปี 64นะครับราคาก็อยู่ที่ ราคาห้อง 50,000 บาทนะครับผมอันนี้สามารถคุยต่อรองกันได้นะครับเนาะ
ครับ มาคุยกันได้ครับ
ครับผมเบิ้งเครื่องเพิ่งก็ได้ครับเครื่อง นะครับผม ครับขาครับเบิ้งขาเบิ้งหยัง ครับผมกินยาดีนะครับเนาะอันนี้ เวลาให้อาหารนี่ ให้อะไรบ้างครับเป็นแบบว่าหญ้าตอนเช้าตอนแรกอะไรครับ
ครับ ให้เป็นเวลาครับ
ให้เป็นเวลานะครับผมเช้าตอนแรกนะครับ มีฟางเข่าป่ะครับ ฟางเข่าให้ป่ะ
มี อยู่ครับ
ฟางเข่ากับให้เนาะครับเนาะพวกห้ามหัวอาหารนี่ก็มีมั้งครับ
โอ้ หัวอาหารบ่ให้ครับ
ครับผมเป็น
เลี้ย งแต่หญ้าครับ
เลี้ยงแต่หญ้ากับ
บางมื้อก็
ฟางเข่าเนาะครับเนาะ
มีรำให้กินแหน่ มื้อใดฝนตกหั้นนะครับ
เมื่อใดฝนตกก็มีห้ามบำรุงแน่เนาะครับเนาะ
ครับ อยู่นี่เน้นธรรมชาติ
ครับผม ครับนี่เน้นเรื่องธรรมศาสตร์เนาะครับ
ครับ
เบิ่งกันชัดๆเนาะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวทายให้เบิ่งกันชัดๆเลยครับ ครับผมครับตัวแรกนะครับเดี๋ยว เราก็สิพาไปเบิ่งตัวที่สองกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่น จูงตัวที่สองมาให้เบิ่งนะครับ
บ่ถ่ายบรรยากาศ
ครับเราก็มาเบิ่ง ตัวที่สองกันเลยนะครับที่เพิ่นจะขายนะครับ ตัวที่สองเป็นเพศผู้นะครับผม ลักษณะนะครับผม ทั้งท้ายก็ดำครับ ลักษณะเพศผู้ครับผมเพิ่น ย่างนะครับผมย่างให้เบิ่ง ครับแล้วทั้งหน้าก็ดำครับขาดำครับขาดำหน้าดำ เบิ่งทั้งหน้าตาก็หูก็ดำเนาะครับ ลักษณะ โครงสร้างนะครับ ครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับเวลาย่างครับผม ครับ หางก็ ยาวครับหางก็
อัน
ยาวดีนะครับ
นี้มันเกาะลวดหนามมันอยู่ในคอก มันก็เลยบ่เป็นพุ่มคือแม่เขา
อ๋อครับผม
มันนั่น
ครับก็บ่เป็นหยังนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ อันนี้ราคาฮ้องอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
37 ครับ
37 ครับ 37,000 บาทครับ เพศผู้นะครับเนาะ อันนี้เป็นวัวพันธุ์หยังนะครับ
ลูกผสม
ลูกผสมครับผม
บราห์มัน
ลูกผสมบราห์มันนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งข้างหน้านะครับผม ข้างหน้าเห็นชัดครับ ครับ นี่นะครับ เบิ่งข้างหน้า ลูกผสมบราห์มันเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม ลักษณะ เบิ่งลักษณะเนาะครับเนาะ ข้างท้ายดำ ขาใหญ่ครับ ตัวผู้นะครับ 37,000 บาทครับ
สายขุน
สายขุนครับผม ไผสนใจนะครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรใดนะครับ ถ้าเฮาอยากซื้อนะครับ
061
061 ครับผม
067
067 ครับ
8243
8243 ครับผม มาชมได้นะครับ ที่บ้านเหล่าเฮานะครับ บ้านเหล่า อำเภอวาริชภูมิ ตำบลวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ
ชื่อท็อปเด้อครับ คันโทรมา
ชื่อท็อปนะครับ คันโทรมานะครับเด้อ มาเบิ่งมาชมกันได้ครับ ที่คอกเพิ่นเลยครับ มีงัวงามๆ อีกอยู่ครับ อีก มีให้เบิ่งอีกอยู่ครับผม อีกสองตัวนะครับ ที่เหลือ
อีกสองตัว คันได้ราคาก็สิขายครับ
อีกสองตัวคันได้ราคาก็สิขายเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็มาเบิ่งกันได้เนาะครับ ที่คอกเพิ่นนะครับเนาะ โทรมาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับผม ครับ โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ถ้ามักอีหลีก็กดติดตามนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่รับการแจ้งชมในคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับช่องผมนะครับผม ช่องบ่าวสกลคนเมืองวาริชนะครับ ก็สิพาทุกท่านไปเช็คราคาโคกระบือทุกอาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็มีไผสนใจอยากขายงัวหยังก็ผมก็สิพามาเบิ่งงัว พามาซื้อขายงัวกันเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม